ต่อไปเชิญพันตำรวจตรีชวลิตนะครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมชวลิต เลาหอุดมพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับสำหรับงบประมาณของหน่วยงานของรัฐสภาตามมาตรา 30 โดยเฉพาะในส่วนของสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมขออภิปรายสนับสนุนให้ปรับลดงบประมาณลงตามข้อเสนอของ กรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับโดยเฉพาะในรายการดังที่ผมจะได้อภิปรายดังต่อไปนี้นะครับ ในปี 2565 เนี่ย สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้รับงบประมาณ 6,150 ล้านบาทซึ่งถ้าไม่นับงบประมาณบุคลากรโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นงบประมาณสำหรับการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งนี้นะครับซึ่งสังคมเนี่ยก็ได้พูดกันไปแล้ว หลายครั้งนะครับถึงความใหญ่โตเทอะทะเกินความจำเป็นนะครับ การวางระบบสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาหรือระบบปรับอากาศเนี่ยก็ไม่ได้คำนึงถึงความประหยัดพลังงานนะครับจนมีข่าวว่าสภาต้องจ่ายค่าไฟฟ้าถึงเดือนละเป็น10ล้านบาทนะครับเรื่องนี้ก็ต้องการคำชี้แจงของคณะกรรมาธิการว่าเป็นความจริงหรือไม่นะครับ นอกจากเรื่องความสิ้นเปลืองแล้วเนี่ยผมยังได้เห็น รายงานในเอกสารชี้แจงว่าจะมีการก่อสร้าง ฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้านะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ยังไม่คิดว่ามีปัญหาอะไร พอทราบว่าตามแผนเดิมเนี่ยก็จะมีการก่อสร้างและติดตั้งรูปปั้นนี้อยู่แล้วนะครับ แต่พอเมื่อไปดูในรายละเอียดเนี่ย ผมก็ได้มีข้อสังเกตนะครับคือ จะมีการสร้างรูปปั้นของในหลวงรัชกาลที่7เนี่ยถึง2รูปปั้นนะครับอันนี้ใช่หรือไม่นะครับเพราะว่าในรายละเอียดบอกว่าจะสร้างฐานรูปปั้นเพื่อรองรับรูปปั้นองค์เดิมงบประมาณ 6.5 ล้านบาทแห่งหนึ่ง แล้วก็ยังมีการตั้งอีกโครงการหนึ่งนะครับเพื่อสร้างฐานรูปปั้นอีกเป็นเงิน 35.1 ล้านบาทนะครับ ท่านประธานครับผมต้องขอย้ำว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยเป็นค่าก่อสร้างเฉพาะ ฐานรูปปั้น นะครับฐานรูปปั้นแค่นั้นนะครับฐานรูปปั้นฐานหนึ่งราคาถึง35ล้านบาทเลยครับ ด้วยราคาเท่านี้เนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้ตั้งมากมายนะครับเงินนี้สามารถ ก่อสร้างปลูกบ้านเดี่ยว2ชั้นในเมือง ได้เป็น10หลังเลยนะครับ ผมอยากให้ทางกรรมาธิการนะครับช่วยชี้แจงว่าฐานรูปปั้นเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับขนาดเท่าไหร่ทำไมถึงต้องมีราคาสูงถึงเพียงนี้นะครับและอีกประการหนึ่งเนี่ยเรากำลังจะมีรูปปั้นร.7ถึง2องค์เลยแหละครับเพื่อติดตั้งในสภาแห่งนี้ใช่หรือไม่ นอกจาก เนี่ยจะเป็นปัญหาด้านงบประมาณแล้วนะครับผมยังมองเรื่องของความสวยงามด้วยนะครับผมอยากสอบถามว่ามันมีสถานที่ไหนบ้างนะครับที่มีการตั้งรูปปั้นของคนคนเดียวกันอยู่ถึง2รูปปั้นมันจะดูแปลกๆไปหรือเปล่าครับ ท่านประธานครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถหยุดการก่อสร้างสภาที่ใหญ่โตเกินความจำเป็นแห่งนี้ได้เนี่ยแต่ผมว่าเรายังสามารถพิจารณาการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างอื่นที่ใช้งบประมาณสูงแล้วอย่างเช่นฐานรูปปั้นนี้ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยผม ขอเสนอข้อกังวลอีกประการนะครับว่างบประมาณในส่วนของอาคารรัฐสภาในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการก่อสร้างและการตรวจรับที่อาจจะไม่ได้มาตรฐาน หรือไม่นะครับสภาราคาหลักหมื่นล้านบาทใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้เนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จดีเลยนะครับแต่ว่าทุกท่านก็คงพอมองเห็นแล้วนะครับว่าของหลายอย่างเนี่ยมันเริ่มชำรุดเสียหาย ถ้าเวลาผ่านไปนานกว่านี้ก็คงจะมีตอโผล่ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้ก็ มีข่าวออกไปนะครับว่าพอฝนตกแล้วเราก็ต้องเอากระมังไปรองใช่ไหมครับเอากระสอบทรายเนี่ยไปกั้นขอบประตูซึ่งอันนี้มันเข้าใจยากมากเลยนะครับว่ามันเป็นไปได้อย่างไร สร้างได้ดีตรวจกันแบบมีมาตรฐานดีเพียงพอหรือไม่นะครับไม่งั้น อนาคตเนี่ยเราก็ต้อง เอาภาษีประชาชนเนี่ยมาจ่ายค่าซ่อมแซมความเสียหายตรงนี้ไม่รู้จบนะครับ นอกจาก นี้นะครับท่านประธานผมก็เพิ่งทราบจากการ ได้อ่านเอกสารของอนุกรรมาธิการอบรมสัมมนานะครับที่สำนัก เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ชี้แจง ผมเห็นว่ามันมีรายการที่ไม่ได้มีการของงบประมาณกับสภานะครับ รวมถึงในปีนี้ด้วยนะครับก็คือไม่ได้มีรายการของบประมาณกับสภาแต่ว่ากลับมีการโอนเปลี่ยนแปลงเป็นรายการเนี้ยทุกปีเลยนะครับเช่น รายการเงินอุดหนุนเงินทุนเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยปีละ5 ล้านบาทนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ทุกๆปีเนี่ย สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็มีเงินเหลือใช้ มีเงินเหลือที่ใช้ไม่หมดนะครับที่สามารถโอนเปลี่ยนแปลงเป็นรายการอื่นๆได้ทุกปีนะครับจึงสามารถปรับลดงบประมาณซึ่งมาจากภาษีของประชาชนได้อีกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมจึงขอสนับสนุนนะครับให้มีการปรับลดงบประมาณในมาตรานี้ลงตามข้อเสนอของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยแล้วก็ผู้สงวนคำแปรยติของพรรคก้าวไกลตามเหตุผลที่ได้อภิปรายไปแล้วนะครับขอบคุณครับ